สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดย ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา ได้ประกาศ ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในการจัดการศึกษา ตามนโยบายรัฐบาล การจัดการอาชีวศึกษา New S Curve สาขาช่างอากาศยาน โดย ได้ ยกระดับคุณภาพการศึกษาพร้อมทั้ง ผู้จบการศึกษาได้เข้าทำงานตรงตามสาขาและเป็นสถาน ประกอบการที่มีคุณภาพและชั้นนำ
ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ภาคภูมิใจอีกวันหนึ่ง นะของวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นสาขาช่างอากาศยานที่ได้ผลิตนักเรียนนักศึกษาออกมาแล้วได้เข้าทำงานตรงกับสาขาซึ่งวันนี้เป็น สาขาช่างอากาศยาน นะซึ่งเราได้ผลิตนักเรียนนักศึกษาที่มีคุณภาพภายใต้ การรับรองของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งได้รับการรับรองในวันที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ 2565 นะครับที่ผ่านมานะครับแล้วก็ถือเป็นโอกาสดีนะครับอีกครั้งหนึ่งที่ บริษัทการบินไทยแล้วก็บริษัทซับคอนแทคก็คือวินสแปร์ จำกัดนะครับได้ เข้า รับสัมภาษณ์แล้วก็รับนักเรียนนักศึกษาเราเข้าทำงานนะครับ สร้างความมั่นใจให้กับผู้เรียนและสร้างความมั่นใจให้กับสาขาวิทยาลัยที่เราผลิตกำลังพลที่เป็น New S Curve นะครับตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาณปัจจุบันนี้ นะครับแล้วก็ ยังมั่นใจไปถึงเด็กๆนักเรียนนักศึกษาปัจจุบันที่เข้ามาฝึกงานที่บริษัทการบินไทยจำนวน 600 ชั่วโมง ก็วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นนะครับ มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับที่จะพัฒนานะสาขาช่างอากาศยานนะฮะ เมื่อเราได้รับการรับรองแล้วนะครับเราก็จะมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็พัฒนาให้ก้าวต่อไปในอนาคตสำหรับหมุดหมาย New S Curve ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาครับขอบคุณครับ ครับวันนี้ผมนายลำปางพันเพชรผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นนะครับวันนี้พาน้องๆมาสอบสัมภาษณ์เข้าทำงานที่บริษัทวินสแปร์นะครับ เป็น subcontract ของการบินไทยนะครับวันนี้มาสร้างความเชื่อมั่นและความมั่นใจหลังจากที่เราทำหลักสูตรที่ได้มาตรฐานได้รับการรับรองจาก สำนักงานการบินพลเรือนนะครับ นะในวันที่ 11 ตุลาโดยเป็นรหัส MTO นะครับ 004 ซึ่งเป็นแห่งที่ 4 ของประเทศไทย แล้วก็เป็นลำดับที่ 3 ของอาชีวศึกษา วันนี้เมื่อเราทำหลักสูตรที่ได้มาตรฐานแล้วนะครับ เรียนหลักสูตรที่เป็นมาตรฐานภายใต้การกำกับของแคทแล้วนะครับ วันนี้นะครับลูกศิษย์ลูกหาที่จบมาได้มาตรฐาน วันนี้ถึงการันตีได้ว่าเรานะมาได้ทำงานตรงสาขาจริงนะครับ แล้วก็ ขอประชาสัมพันธ์ไปยังน้องๆที่กำลังตัดสินใจ เรียนจบม.6 หรือปวช 3 ทุกสาขานะครับ ที่จะเข้าศึกษาต่อนะฮะตอนนี้เราเรียนระดับ เป็นนโยบายหลักของอาชีวศึกษาก็คือ S curve เนี่ยเป็น New S curve นะครับ แล้วก็ยังได้ทำงานตรงจริงนะครับ ดังจะเห็นได้ว่าการฝึกประสบการณ์ครั้งนี้ ในนักเรียนนักศึกษาที่ฝึกประสบการณ์ในขณะนี้ เรายังได้ฝึกประสบการณ์ที่บริษัทการบินไทยจำนวนกี่ชั่วโมงครับอาจารย์วาน ความเชื่อมั่นกับผู้ดูแลพี่อ้นวันนี้เป็นโอกาสดีที่มาเจอพี่อ้นนะครับ ก็จะชวนน้องๆมาเรียนครับผม
ได้ ก็ยินดีนะครับที่ ลูกศิษย์ลูกหานะครับที่ก็ได้มาฝึกงานกับทางบริษัทการบินไทยก็วันนี้ก็จะได้มีโอกาสนะครับมาสอบสัมภาษณ์เพื่อที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทนะครับก็ยินดีนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็
สร้างความเชื่อมั่น
ขอให้น้องๆนะครับเชื่อมั่นนะครับว่าในธุรกิจการบินตอนนี้มันก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับโดยดูตัวอย่างจากบริษัทการบินไทยซึ่งก็ได้มีการเริ่มรับในส่วนของช่างเครื่องบินนะครับในอัตราที่เพิ่มมากขึ้น ก็ขอให้ทุกท่านเชื่อมั่นแล้วก็เลือกสำหรับคนที่ใจรักในเรื่องการบินนะครับก็ขอให้เข้ามาเรียนการศึกษากันนะครับเพื่อเปิดโอกาสและเดินตามฝันของตัวท่านเองขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ